ผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่ 3 พอใจผลการปฏิบัติงานของศรชลที่ป้องกันการลักลอบเข้าประเทศในช่วงการระบาดของโควิด -19 ค่ะ พลเรือโทเชิงชายชมเชิงแพทย์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 ดูการคัดกรองโรคของหน่วยแพทย์ควบคุมโรคระหว่างประเทศซึ่งตรวจหาเชื้อโควิด -19 กับผู้โดยสารมากับเรือประมงสินค้าแมงดาทะเลจากประเทศอินโดนีเซียพร้อมลูกเรืออีก 3 คนที่แพปลาตำมะลังอำเภอเมืองสตูลเพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีการนำโรคระบาดเข้ามาในพื้นที่ ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 3 เปิดเผยนะคะว่าจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่รอบแรกจนถึงระลอกใหม่ทัพเรือภาคที่ 3 รับผิดชอบเขตน่านน้ำไทยได้ให้ศรชลจังหวัดสตูลนำเรือตรวจการออกสกัดขบวนการค้าแรงงานข้ามชาติทางทะเลและสิ่งผิดกฎหมายต่างๆป้องกันการลักลอบเข้าประเทศและป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ซึ่งตลอด 10 เดือนที่ผ่านมาผลการปฏิบัติของศรชลเป็นที่น่าพอใจเพราะสามารถสกัดขบวนการเหล่านี้ไม่ให้เข้าประเทศและลดการแพร่ระบาดโควิดในพื้นที่ได้ จังหวัดสงขลาตำรวจและฝ่ายความมั่นคงที่รับผิดชอบพื้นที่พรมแดนติดกับประเทศมาเลเซียยังคงคุมเข้มพื้นที่ป้องกันแรงงานข้ามชาติและคนไทยในประเทศมาเลเซียลักลอบเข้าประเทศป้องกันการนำเชื้อโควิด -19 มาแพร่ระบาดหลังประเทศมาเลเซียพบผู้ป่วยใหม่วันละหลายพันคนและยอดผู้ป่วยสะสมเกือบทะลุ 200,000 คนแล้วทำให้เจ้าหน้าที่ตามแนวพรมแดนสกัดการลักลอบเข้าประเทศอย่างเข้มงวด จังหวัดตรังทหารชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 15 ค่ายพระยารัศดานุประดิษฐ์และจิตอาสาก็ได้พ่นยาฆ่าเชื้อในโรงเรียนต่างๆที่อำเภอห้วยยอดเพื่อฆ่าเชื้อในพื้นที่ภายในโรงเรียนในอาคารเรียนและพื้นที่โดยรอบเพื่อเตรียมเปิดเรียนภาคใหม่ เปิดภาคเรียนใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะพร้อมกันกว่า 30 โรงหลังจังหวัดตรังไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มค่ะ